สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณเนาะนะครับผม คลิปนี้มาเจอกันกับหวยวันพุธเนาะไออยู่ตรงหัวกระดาษนี้ครับไม่ต้องสนใจเนาะ พอดี วันที่หนึ่งกรกฎาคม ก็ตรงกับวันพุธพอดีนะครับ แล้วก็วันที่สิบหก ที่จะถึงเนี้ยสิบหกกันยายนครับหวยก็ออกตรงกับวันพุธพอดี ผมก็เลยเอาข้อมูลเดิมมานั่งวิเคราะห์ดูนะครับมานั่งมโนดู ก็เลยเพิ่มเติมผลหวยวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับพุธล่าสุดนั่นแหละ ไว้ข้างล่างเลยเพราะความขี้เกียจ <laughs> เพราะความขี้เกียจของผมนะครับก็เลย เขียนเสริมเข้าไปนะครับอันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับอันนี้เป็นเพียง บวกลบอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับนะสนใจที่หวยวันพุธนะครับ เพราะว่าเป็นหัวข้อเดิมที่คุยไปเมื่อ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ มันออกวันพุธเช่นกัน ก็เลยเอาข้อมูล ผลหวยวันที่หนึ่งกรกฎาคมมาเพิ่มเติมนะครับ เอ่อ มานั่งคิดไปคิดมานะครับนะ เอ่อ เราคิดกลเม็ดวิธีต่างๆที่จะ หาเลขเด่นเลขดับนะครับมาแบ่งปันมันก็ กลับไปกลับมาผมก็เลยย้อน <laughs> ย้อนไปถึงวิธีเดิมๆที่ผมเคยใช้เมื่อตอนเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นกิตติคนคำนวณหรือสมาคมคนนิยมตัวเลขนั่นแหละนะครับผม โอเค เกริ่นนำเนาะ ก่อนจะไปที่เนื้อหานะครับผม ไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนเป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลตัวเลขนะครับ ทางสถิติเป็นข้อมูลผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังเท่านั้นนะครับ นำมาพูดมาคุย มาวิเคราะห์มามโนเพื่อจะแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องบน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV แล้วก็เพจ Facebook กิตติคนคำนวณได้รับชมกัน ได้เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ ก็สรุปก็คือผมไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหน ผมมาคาดการคาดเดานะครับท่านใดอาจจะคิดว่ามั่วก็ได้นะครับนะไม่ว่ากัน ไม่มี <laughs> ผมว่าไม่มีสูตรไหน ที่สถาบันไหนเซ็นรับรองนะครับกองสลากไม่เซ็นรับรองนะครับสูตรหวย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นมีแต่เราเราท่านท่านนี่แหละพยายามค้นหาวิธีมาเพื่อจะเอาชนะผลสลากแค่นั้นเอง นะครับนี่คือการมั่วเอาง่ายๆแล้วกัน มา อย่างที่บอกไว้นะครับอย่างที่เกริ่นนำไว้มันคือวิธีการที่ผมใช้ตั้งแต่ผมเริ่มทำสมาคมคนนิยมตัวเลขแรกๆนะครับ เมื่อหลายปีที่แล้ว ประมาณ สองพันสิบสี่ สองพันสิบสาม เนาะ วิธีการของผมก็คือนะ เออทำไมผมต้องใช้วิธีการนี้ย้อนกลับมาใช้วิธีการนี้เพราะว่า มันก็นับถอยหลังนับเดินหน้าหาเลขคงที่นะครับประมาณนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากมาย นะครับสำหรับวิธีการของผม หรือไม่ก็ หลักสิบหลักหน่วยตัวนั้นเคยมาตัวนี้เคยมาอะไรพวกนี้แหละนะครับแต่ทีนี้วิธีการเริ่มต้นผมคือ นะ ผมจะดูไปทีละงวดนะ อย่าง ผมจะนับถอยหลังนะ <laughs> ข้างล่างไปข้างบนเนาะเนี่ยนะครับ ห้า ห้า วันพุธล่าสุดสามงวดนะครับปีหกสามมีแล้วสองงวดเนาะวันที่หนึ่งเมษายน กับหนึ่งกรกฎาคม มีห้าทุกงวดนะครับอันนี้สองเอาไว้ก่อนเนาะคุยถึงเรื่องเลขห้าก่อนนะครับ แล้วปีหกสองก็มีแค่งวดเดียวนะครับวันพุธ อันนี้ข้างขึ้นนะงวดที่แล้ว อ่างวดวันพุธ นะครับหนึ่งกรกฎาคมตรงกับข้างขึ้น มีห้าติดต่อกันมาสามงวดนะครับ ปีหกสองมีวันพุธแค่งวดเดียวนะครับนะ ปีหกหนึ่งนี่มีวันพุธหนึ่งสองสามสี่สี่งวดเลย ลักษณะของเลขห้านะครับ หนึ่งสองสาม แล้วก็ลักษณะเลขสองนะหนึ่งสองนะครับเลขสองก็จะ เว้นไว้งวดหนึ่งนะครับเนี่ย เว้นไว้งวดหนึ่งวันที่ปีหกสองนะครับวันที่สิบหกตุลาคมไม่มีเลขสองนะ ติดเด่นในสามตัวบนกับสองตัวล่างนะครับเอาง่ายๆไม่มีเลขสองติดเด่นในสามตัวบนกับสองตัวล่าง พอมานะครับหนึ่ง สิงหาคมเนาะศูนย์สอง สองเก้า เนี่ย เอาเลขห้าทิ้งไว้ก่อน <laughs> พอมาวันที่สอง สองมิถุนายนนะครับไม่มีเลขสองนะครับทั้งห้าหลักเลย พอมาวันที่หนึ่งอ่าวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับหกหนึ่ง สองขึ้นไปก็หนึ่ง พฤศจิกายนสองนะครับอยู่หลักสิบเหมือนกันเลยเนี่ย นี่คือลักษณะเลขสองนะครับในในช่วง ในช่วงนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดเนี่ยสำหรับหวยวันพุธนะครับ เลขสองจะมาติดตันติดต่อกันสองงวดนะครับ แล้วงวดถัดไปก็จะไม่มีเลขสองอันนี้คือสถิติที่เห็นในตอนนี้นะแต่ถ้างวดวันที่สิบหก กันยายนจะมีเลขสองติดเด่นบนหรือล่างนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้พูดถึง เลขสองที่มัน ที่เห็นกันจะๆ <laughs> นะครับผลหวยที่ออกมาแล้วอ่ะ มาสองงวดเว้นหนึ่งงวดนะครับนะ ก่อนหน้านี้ล่ะ ก่อนหน้านี้ อันนี้เว้นไปสองงวดไม่มีเลขสองนี่ ปุ๊บอันนี้ ช่วงเริ่มต้นนี่มางวดเว้นงวดนะครับแล้วก็เว้นตรงนี้สองสองงวด แล้วค่อยมาเริ่มตามที่ผมคุยไปในข้างต้นนะเลขสองมาสองงวดเว้นหนึ่งงวดนะครับเลขสอง มาดูที่เลขห้านะครับ ผมอาจจะเรียงลำดับมั่วๆนะครับเลขห้าแล้วก็เลขสองเลขสองแล้วก็เลขห้าต้องขอโทษด้วยนะครับนะ เลขห้ามันไม่มีรูปแบบ ตรงเนี้ยมา แล้วก็ไม่มีไม่มีแล้วก็มา ไม่มีห้าแล้วก็มาห้าห้าอ๋อ หนึ่ง สองวงกลมวงกลม สาม หายไปสองงวดนะครับ เท่าที่เห็นล่าสุดนะแปดงวดล่าสุดเนี่ยวันพุธแปดงวดล่าสุดเนี่ย งวดนี้นะครับงวดนี้งวดนี้มาสามงวดติดต่อกัน เว้นไปสองงวด แล้วก็มาสามงวดติดต่อกัน ถ้าเอาตามสถิติแปดงวดล่าสุดนะครับมีความเป็นไปได้ว่าเลขห้าจะไม่มาในวันพุธอีกสามงวดอีกสองงวดเนาะ อันนี้วิเคราะห์จาก จากหวยวันพุธล่าสุดก่อนเนาะ นะครับ มาดูที่เลขแปดนะครับมาดูที่เลขแปด ไม่มีแปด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 โอ้โห นะครับห่างกัน หนึ่งสองสามสี่ ถ้าจะนับ จริงๆก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกงวดนะครับถึงจะมีแปดครั้งหนึ่ง ตั้งแต่ปีหกหนึ่งเลยนะครับสองมิถุนาหกหนึ่ง นะ แต่เออนี่ไง เขาก็มาติดต่อกันอยู่นะ นะครับมาติดต่อกัน แถมบนล่างด้วย อันนี้ก็บนล่างนะ เออมาติดต่อกันสามงวด หนึ่งสองสาม ขึ้นไปอีกโอ้ใช่ นี่ไง เออรูปแบบ รูปแบบของเลขแปดก็ชัดเจนแล้วนะครับนะ หนึ่งสองสาม หลังจากนั้นก็ หายไปสามงวดนะครับมาโผล่งวดถัดมาหนึ่งสองสาม แล้วก็หายไปหนึ่งสองสามสี่โอ้หายไปสี่งวด แสดงว่าถ้าเป็นไปตามสถิตินี้เลขแปดจะมา จะมานะครับ ผมต้องเขียนไว้อย่างนี้เนาะ เมื่อกี้คุยไปถึงเลขสอง เลขสองเลขห้าเนาะ แล้วก็แปดนะครับ สองมีโอกาสที่จะดับนะครับนะ พอมาติดต่อกันสองงวดแล้ว ห้ามาติดต่อกัน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเช่นกันส่วนแปดนี่มีโอกาสที่จะเด่นนะเนี่ยนะครับ แปดมีโอกาสที่จะเด่นนะ อันนี้ตาม อันนี้ไม่เกี่ยวกับสูตรอื่นนะอันนี้เฉพาะจุดสังเกตหวยวันพุธนะครับนะ มีโอกาสที่จะดับนะครับ ตามสถิติหน้านี้อย่างเดียวนะครับนะ ถ้าไปคุยเรื่องสูตรอื่น อีกสูตรหนึ่ง สองหรือห้าอาจจะเด่นอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับ <laughs> วิเคราะห์แค่หวยวันพุธตามสถิตินะครับ ห้าก็น่าจะดับนะ ส่วนแปดนี่ เด่น นะ ส่วนแปดนี่น่าจะเด่น แต่ดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่มันออกล่าสุดในงวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกสามเนาะ เลขสามครับ นะไปดูเลขสามกัน มันเป็นยังไง โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก หกงวดนะครับ สามแปดแปดสามนะครับ สามแปดแปดสาม ปุ๊บ เออติดต่อกันอยู่นะนะครับ นี่นะ สามสาม ถัดขึ้นไป สาม สามเออ เนี่ย อันนี้เป็นการมโนนะครับนะผมออกตัวอย่างแรงเลยนะ หากท่านอาจจะว่าผมมั่วผมก็ยอมรับนะ นี่คือการหาเรื่องมาคุย ล่าสุดนะครับ เอาแค่ใกล้ๆนี่เนาะ อย่างน้อยๆก็มาติดต่อกันสองงวดนะครับหวยวันพุธต้องมีสามติดต่อกันสองงวด เนี่ย ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าวันที่สิบหกที่จะถึงเนี่ย สามจะเด่นนะครับ ง่ายไหมครับนี่คือวิธีแรกๆที่ผมใช้นะครับตั้งแต่เริ่มต้นสมาคมคนนิยมตัวเลขผมวิเคราะห์เลขอย่างนี้แหละ แล้วก็ดันเข้าด้วยนะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวคิดถัดไปนะครับผมจะพยายามมาจับฉลาก เลขเสี่ยงโชคเนาะเมื่องวดที่แล้วเลขเสี่ยงโชคนี่กิติจับไม่แม่นเลยดับทั้งสามตัวเลย <laughs> นะ ก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านให้กำลังใจเข้ามาเนาะมันไม่มีสำนักไหนเข้าเลยงวดที่แล้ว นะครับ แตกกระจุยนะครับหลายๆสำนักแตกกระจุย เพราะว่าเลข เก้า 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 เจ็ดแล้วก็เก้า แปด นะมีเลขสามตัวเองรางวัลที่หนึ่งกับเลขท้ายสองตัว <laughs> มีเลขเจ็ด แปด เก้า ถ้าใครเล่นเจ็ด แปด เก้าเนี่ยรวยเลย นะครับ วินกลับไปกลับมาเนาะ ถ้าเลขสองตัวก็วินได้เก้าชุดเอง ทั้งบนทั้งล่างเลย เก้าแปด เก้าเจ็ด นี่คือวิธีเริ่มต้นที่ผม เริ่มทำหวยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ น่าจะปี สองพันสิบสาม หรือ สองพันสิบสี่ นี่แหละ นะครับ ซึ่งในช่วงนั้นก็ ด้วยวิธีการนี้ จับสังเกต หวยในวันต่างๆวันที่ต่างๆงวดต่างๆนะครับด้วยวิธีการนี้แหละ การมารูปแบบของการมาของตัวเลขนะครับการออกของตัวเลข มันจะสัมพันธ์กันอยู่เนาะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากหรอก แล้วแต่ใครจะสังเกตยังไงนะครับผม ผมจะเอาภาพนี้เป็นภาพ เอาเป็นภาพ ปกหน้าจอเลยนะหน้า YouTube เลยนะครับนะ โอเคครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในช่วงหลังๆมาเนี่ยผมค่อนข้างจะยุ่งกับงานอื่นอยู่นะครับก็จะพยายาม หาเวลามาพูดมาคุย ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไว้เป็นเอาตัวเลขไว้เป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เนาะ นะครับ มันอาจจะยากหน่อยแต่ผมว่า ไม่เหนือบ่ากว่าแรงมนุษย์เราหรอก <laughs> นะ มันต้องมีทางสินะครับ ผมไม่เสียกำลังใจแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ